เคครับมา มาชมกันเกมต่อไปครับ
ขายคืนเนี่ยเบอร์สิบเอ็ดเนี่ย
โอ้ไม่ข้ามครับ
ผมขายคืนเนี่ยเบอร์สิบเอ็ดเอาเปล่า เบอร์สิบเอ็ดคุณจะเอาขายคืน
โอ้โห โอ้ โอ้ยไม่ข้ามครับ เสือบเสือบตั้งแต่เช้าครับวันนี้ยัง เริ่มหมดแรง โอ้ยออกไม่ยังไม่ยอมให้ออกครับอ้าว เติบตกกลับมา โอ้โหเรียบร้อย
เขาก็สลาดเขามาย่ำกลางเรียนป่ะ กลางเรียนจะมาซะหน่อย
โอ้ยออก ว้าเข้าจักรแลพอดี <laughs> เข้าไปในจักรแลพอดีเลย
ผ่านรอน้ำหนักมันอยู่นะ
เอา
ไปแล้วโอ้ยพ่อเขาโอ้ยจับที่มาขากัน
โอ้ยยังจะย่านยังคน ไปย่านคนคนนั้นเกิดเป็นพอคน โอ้ยตาคน ตาย โอ้ซ้ำสั่ง ย่านไหนมาว่าถึงแม่ย่านไหนมาว่าสุเมธว่าแม่ แล้วคนมันมีซ้ำนี่เนาะ
โอ้ ออกครับเสิร์ฟออก
ย่านไหน สุเมธ โอ้สุเมธตมา
เอาไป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  สุเมียนไปสุเมียนอ๋อ พร้อม
โอ้ช่างช่างเลยย่าน
ดีครับ นี่ครับมาแล้วครับตันหมายเลขสิบครับ
ไปย่านจะแท็กซี่ที่เห็นย่านที่ที่ ไม่ขี่กระตือ
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เอาไปพอ
อืมโอ้เรียบร้อยโอ้โห บล็อกปุ๊บ <laughs> ยังอยู่ครับยังอยู่ เรียบร้อยครับโอ้แพ้ไปแล้ว นี่รักษาแชมป์ต่อไปแชมป์หลุด ครับผม สุดยอดครับนี่มาชมคู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปนะครับมาลงเปลี่ยน เปลี่ยนเกมนะครับ ฝั่งนี้ยังอยู่ครับนี่ โอ้โห หัก เรียบร้อยพลิกเน็ต เรียกพลิกเน็ตนะครับลูกนี้พลิกเน็ตลูกสูตรครับลูกสูตร โอ้ยลงที่ท้องสู้ <laughs> อาจเข้าไปที่ท้องพอดีเลยครับ แทบจุก <laughs> แทบจุกเลยนะ
ผู้ฝึกเป็นหยังบ่ล่ะผู้ฝึกเอ้ย เป็นแต่เอิ้นรถโรงพยาบาลบ่
จุกเลยล่ะเมื่อกี้นี่ครับแรงมาก มามา หมายเลขสิบโอ้โห โอ้ยไม่ทันครับ ไปแล้วกัปตันมาแล้ว
เอาไอ้ตีไปต้องคุณตีล่ะ อ่า
โอ้เรียบร้อยครับ
บอกว่าอย่าไปบุญไหว้นะไปบุญไหว้ไหนมันไปอยู่ที่ไงล่ะ มันเขาสิเอิ้นกองเชียร์กับพานบ่ กองเชียร์กับพานได้ล่ะน่ะ ใส่แล้วกองเชียร์กับพาน
เรียบร้อยโอ้โห
สามสองลูกเดียวให้พญายมาตั้งพญายมาตั้ง จังมากับว่าป้อยอีกจะบัดเดียวบ่
โอ้โหตั้งรับอ่า หน้าเน็ต โอ้โอ้
กองเชียร์อันธพาลต้องเอาไว้เดี๋ยวมันเกิดเรื่องว่า
เราต้องโยกให้ตีขามันจะหลงกันนะ เดี๋ยวการให้ตีขา
ยักษ์เอาแต่ว่าเก่าก็บ่เห็นคู่มือนี่เอาไปใส่หมดนะ เขาอยากมาว่อมก็บ่มี ยักแล้วยักว่าสิเอาไปหยังว่าพอดีก็ได้
โอ้โหขอบคุณครับ ที่ให้แสง อ่ามาแล้วทิพย์ เรียบร้อยโอ้โห
มันบ่ได้บอกสองเลยเลย
<laughs> มาดูฝั่งนี้ครับนี่เอามาบล็อกหน้าเน็ต ยังอยู่ครับมาดูหมายเลขสิบ เรียบร้อยโอ้โหยังอยู่
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
เบาๆโอ้ยังอยู่ครับยังมา
มันเห็นบ่มันโอ้ยเอาบ่ตายแน่มันแล้ว
โอ้
เดี๋ยวว่ายังบ้าแล้วว่าคนบ่เคยเห็นเนาะ อย่าอย่าไปโกงกันกันแล้วมัน
อามา โอ้ย โอ้ โอ้ไม่
เก็บไม่ได้หรอกบ้าเปล่า หนักเห็นไหมน่ะ
โอ้ยโอ้โหยิงกลับโอ้ โอ้จุด
เนี่ยสักวันยันตัวแล้วเดียวตัวไม่ได้
นี่แหละกลัวที่
แล้วก็บอกออก
โต้กลับเลย
เจ็ดหก
เจ็ดหกครับโอเค
เรามายืนข้างนอกเหรอ ฮะจังหวะจะได้มอง
โอ้ เอ้ยไม่ลง โอ้เชียร์กันได้เลย
ช้าหน่อยช้าหน่อย เก้าหกโอเค เด็กเลยสบายเอา
เฮ้ยโอ้ตักไม่ขึ้นครับ
ไอ้ยุ่นเดี๋ยวไปตั้งหันเสียง
ถอยออกรับลูกถอยลูกลูกรับเลย
สวนสวน
รับรับ ออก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  ถอยมารับไปอย่ายืนก็ถอยมารับ ของหวาน ของหวาน
หวานไม่หวานแล้ว
ของหวานนะนะ
เอาไป
โอ้ โอ้ลูกจากอยู่โอ้ เรียกโอ้เรียกเสียงฮาได้เต็มเลยครับ โอ้ ออก ทิปโอ้เรียบร้อยแล้ว ออก
วิ่งไปเลยเขาอ่ะ
ยังน้อยแน่มาท่านนี่โยกตัวลง
เอาแกบ่
ขาเดียวเลย
สองศูนย์สองศูนย์ เอาเอาเอา
โอ้ยังอยู่ ออก
เต็มกระใส่เต็มนะ
โอ้ โอ้โหดีใจดีใจครับ
กำลังใจ
เออกำลังใจกำลังใจ นานๆจะได้ลูกสวยๆครับ ลีลาครับลีลาลวดลาย
ของพี่อ๋อสุด
ยังอยู่ เรียบร้อยนี่ลูกสูตรครับลูกสูตร
ปล่อยถูกเรียก
สามสอง
โอ้ นี่ โอ้
แก้ได้ได้
ครับ
ยกลูกเล่นที่ดีรถสักก้อนเอาไปได้อยู่นะ หวังผลได้อยู่แต่ความยกได้แล้ว
โอ้ย
ได้นะเว้ย
เสียดายเสียดาย
เสียดายนะเว้ยเจ้าลูกนี่ขึ้นได้ถึงกับชนะเลยดิ เมื่อวานคือปีแล้ว โยโย่นิ่งๆเลย ไปแล้วกันไป
โอ้โห
เอานับได้บานนับนับ
ศูนย์ศูนย์
อ่าเปลี่ยนเกมโอ้โหนี่ชนะไปเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ